เออ
ก็เหมือนกับทางช่องเขาก็เพิ่งจะประกาศไปปล่อยรูปออกมาครับ
อืมหลายๆคนแบบโอ้ก็ทวงทวิตแตกกันเลยวันนั้น
อ่าใช่ครับก็พี่ๆก็ให้การตอบรับครับผม
ได้ครับ แย่งซีนแย่งซีน
อ่าครับก็ ดีใจครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีมากครับ
อืม
อะไรนะครับ โอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจครับต้องเป็นเรื่องทางผู้ใหญ่เขาคุยกันผมก็ไม่แน่ใจครับอันนี้
อืมจริงๆอย่างโปรเจกต์แรกที่ที่มันปล่อยภาพออกมาอันนั้นคือโปรเจกต์อะไรยังไงเอ่ย
โปรเจกต์แรก มันคืออันไหนนะครับ
อืมพรีเมียมไงที่
อ๋ออ๋ออ๋อที่เป็นแบบ silhouette ใช่ไหมครับผมก็เหมือนกับเป็นจะเป็นการเปิดตัวเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าเหมือนกับว่าจะทิ้งปริศนาไว้ให้พี่ๆแฟนคลับหน่อยแต่แต่ก็ไม่เหมือนทิ้งครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับเขาก็ รู้กันหมดแล้ว
เออ อ่ะนอกจากมีทวิตชื่นชมมีทวิตแบบว่ามาแบบตัดพ้ออะไรไงบ้างไหมคะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ผมไม่เห็นเหมือนกันครับผม
อืมอืมอืมคือ
อย่างเราคาดหวังยังไงบ้างคะมีสังกัดแล้ว
อะไรนะครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะมีสังกัดแล้วก็เป็นช่องใหญ่ด้วย
โอ้คาดหวังยังไงเหรอครับเอาจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังนะครับเพราะว่าเราก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้วเราก็อยากจะทำผลงานถ้าเกิดสมมุติเราได้เล่นละครสักเรื่องหนึ่งเราอยากจะทำละครออกมาให้ดีให้พี่ๆแฟนคลับเขาได้รับชมกัน
อืม อืม
โอ้ผม ใช่ครับมันน่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำงานมากกว่าที่มันอาจจะต้องยากมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
ก็ อย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่อง body ของผมครับอาจจะตอนแรกอาจจะดูบางไปหน่อยแต่ว่าพอเราแบบเรามาเล่นละครอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องจริงจังในหลายๆเรื่องมากยิ่งขึ้นเรื่องการแสดงก็ต้องจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม
ใช่ครับช่วงนี้ก็มีเข้าบ้างครับ
อืมอืม
อันนี้คือเป็นคำสั่งมาว่าให้แบบ firm หน่อยหรือว่าไงคะ
ก็อยากเพิ่มเองด้วยครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตัวเราเล็กไปจริง
อืม อืม
แอบกังวลไหมคะจากสายซีรีส์ที่เรามาแล้วมาเล่นกังละครด้วยบทต่างๆมันอาจจะเปลี่ยนไป
แล้ว
ๆกังวลเรื่องอะไรครับ อ๋อเรื่องบทใช่ไหมครับก็ กังวลนิดหน่อยครับเพราะว่าด้วยความที่บทมันจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะต้องเจอกับพี่ๆนักแสดงที่แบบมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งๆกันหลายๆคนเราก็ต้องทำการบ้านให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม คาดหวังกับละครเรื่องแรกของเรายังไงบ้างคะให้มันปังเลยไหมหรือ
อืมไม่นะครับ
อ้าวต้องปังสิ
อ่ะปังก็ได้ปังก็ได้เราเพราะว่าเราเราก็ เราก็ทำเต็มที่อยู่แล้วครับผลกระแสตอบรับจะเป็นยังไงเราก็เออเราก็ทำเต็มที่แล้ว
อ่า อ่า
อาจจะเป็นละครที่หลายคนโฟกัสมากเป็นพิเศษก็อ่ะเป็นละครเรื่องแรกของเรากับทางช่องสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมกดดันไหมเหรอครับ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมผมก็เฉยๆนะครับ
เออเออ
ใช่เราก็จริงจังเต็มที่ครับ
อืมแล้วนะตอนนี้ plan มันมายังคะว่าจะมีละครกี่เรื่องต่อปีหรือยังไง
ปีหนึ่งต้องเล่นกี่เรื่องอะไรเงี้ยครับมีรู้พอรู้ไหมฮะ
เออ
ยังไม่รู้อะไรเลยครับ
อืม
ผู้ใหญ่เขาน่าจะคุยกันอยู่ครับอันนี้
อืม
จะเริ่มจริงๆเริ่มประมาณเดือน
เมษาหรือพฤษภา
โหให้คำตอบยากมากครับเพราะผมไม่รู้อะไรเลยครับตอนนี้
อืม
อย่างถ้าสมมติว่ามีมีบทยื่นมามีการเลือกบทที่จะอะไรเรามีส่วนจะไปได้ได้ดูไหมได้รับรู้ไหม
ก็มีครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติมีบทมาทางพี่ผู้จัดการเขาก็จะมาถามเราก่อนว่าบทอย่างเงี้ยเออสนใจไหมหรือว่าบทมันน่าสนใจมากแค่ไหนอะไรยังไง
อืม โอเค
ครับ